พอกลับมาดูแล้วก็งงนิดนึงว่าทำไมถึงได้ซื้อซ้ำกันเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้คือไปรื้อมาแค่ palette ที่เราหมดไปกับรุ่นนี้แล้วนะคะ ก็งงๆกับสีมันเหมือนกันนะ คือพอ swatch แล้วมันสวยมากนะคะ ทายังไงก็สวยนะคะ คือทาแบบง่ายๆเลยแต่สวยนะคะ อันดับหนึ่งกันแล้วจะเป็นอะไรไปไม่ได้ อันนี้คือชนะขาดลอยให้อันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ammie Sipo นะคะ วันนี้เราจะมาทำรีวิวนะคะ 10 อันดับ Eye Shadow ที่เราชอบมากที่สุดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นแบบ palette นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น palette แล้วก็มีซิงเกิลนิดนึงนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็น palette ที่เราใช้มาตลอดทั้งหมดตั้งแต่เรียนมหาลัยนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะสำหรับอันดับที่ 10 นะคะ จะเป็น Anastasia Beverly Hills นะคะ สีเงินรุ่นนี้นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าชื่อรุ่นมันชื่ออะไร เพราะว่านานมากแล้วดูใน Sephora ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่าแต่หาไม่เจอนะคะ มันจะเป็นสีโทนมีแบบหลายสีทั้งม่วงทั้งขาวนะคะ แดงก็มีนะรู้สึกชอบแบบสีอันเนี้ยมันจะกึ่งๆนะคะ ระหว่างม่วงๆเทาๆนะคะ ก็เป็นสีที่แบบว่าไม่ค่อยเจอนะคะ ประมาณนี้นะคะ สีทองอมเหลืองนะคะ นี่ เห็นไหมคะอ๋อมันก็จะมีความแบบเป็นทองที่แบบว่าอมตุ่นๆแบบธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็สีที่ชอบแบบแปลกๆนะคะ แต่จริงๆมันใช้ไม่ค่อยได้จริงนะคะ มันจะออกเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็งงๆกับสีมันเหมือนกันนะ คือพอสวอตแล้วมันสวยมากนะคะ แต่ว่าใช้จริงมันจะแอบจะทาใช้ยากนะคะ ก็เลย ไม่ได้ให้อันดับต้นๆนะคะ แต่ก็ถือว่ามีสีที่ชอบแล้วก็เป็น palette ที่แบบหาจาก palette อื่นๆไม่ได้นะคะ ก็เลยจัดมาไว้อันดับ 10 นะคะ ต่อไปมาที่อันดับ 9 กันนะคะ อันดับ 9 นะก็จะเป็นถ้าแน่อันนี้นะคะจะเป็น Too Faced รุ่น Sweet Peach นะคะ สภาพ palette ก็คือเยินมากแล้วนะคะนี้ก็จะเป็นสีออกหวานๆโทนพีชๆนะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือโบไปหลายหลุมแล้วนะคะ ติดสีดีแต่ก็ไม่ถึงกับวาวนะคะ แต่ก็มีสีสวยๆเยอะเลยนะคะ พวกน้ำตาลส้มๆอะไรอย่างงี้ก็สวย แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นก็เลยจัดไว้มาเป็นอันดับที่ 9 นะคะ ไปที่อันดับที่ 8 กันเลยนะ อันดับที่ 8 จะเป็นของ Merrez'ca นะคะ สีที่เรามีก็จะมีอยู่ 2 สี สีเบอร์ 5 Shiny Pink กับสีเบอร์ 2 Sugar Light นะคะนี่นะคะ อันนี้มันจะให้ glitter แบบวิงวิงที่เยอะมากนะคะ ทาแล้วมันจะแบบว่า glitter เด่นมาก ชอบความ glitter เยอะของมันนะคะ แบบถ้าไปงานกลางคืนแล้วต้องการตาที่แบบว่าวาว glow glow นะคะ ก็คือใช้อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาสวอตให้ดูกันนะคะ สีเบอร์ 5 นี้เราจะใช้หมดแล้ว แต่จริงๆจะชอบเบอร์ 5 มากกว่านะคะ แต่ว่านี่มันหมดแล้วนะคะ สีมันจะแบบออกเงินเงินทองทองแบบสว่างสว่างกว่านะคะ เหลือสีอันนี้ อันนี้คือเบอร์ 2นะคะ Sugar Light นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความ glitter ของมันกันนะคะ อันนี้นะคะ ทาที่มือให้ดูกันนะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ glitter มันก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็จะเห็นเด่นชัดเลยนะคะอันนี้ ต่อไปมาที่อันดับที่ 7 นะคะ คะแนนเต้นเต้นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของ Tarte นะคะ รุ่น Tarte Tone นะคะ จะเป็นสีออกมีไฟลายเสือนะคะ ไฟส้มๆร้อนๆแบบนี้นะคะ สีมันก็จะเป็นโทนร้อนนะ ในนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีออกส้มๆนะคะ ประมาณนี้นะ ก็คือจะเห็นได้ว่าใช้ไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบพวก glitter นะคะ โทนอ่อนๆ ติดส้มนิดนึงนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ 6 กันนะคะ อันดับที่ 6 เรายกให้ palette นี้นะคะ จะเป็น Anastasia นะคะ รุ่น Soft Glam นะคะ มันก็จะมีสีประมาณนี้ ก็ให้ pigment ที่ดีเลยนะคะ แต่ขอหักคะแนนเรื่อง Fallout นิดนึง เพราะว่าของ Anastasia Shadow Palette เนี่ย ส่วนใหญ่ Fallout เยอะมาก รู้สึกว่าใช้หมดเร็วมาก เพราะว่าเราแบบใช้มือหนักนะคะ จิกจิกจิกแป๊บหนึ่งไม่กี่วันก็หมดแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าหายไปแล้ว อันนี้เพิ่งซื้อมาไม่นาน แต่ว่าหมดเร็วมาก จะเหลือแต่สีพวก เข้มๆ อันนี้ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็สวยเลยนะ จะมีสีโทนที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ใช้ง่าย ใช้ประจำทุกวัน ออกเหลืองๆส้มๆกึ่งๆนะ แล้วก็อันนี้ชอบ เห็นแล้วแบบอยากได้เลย เห็นสีนี้แล้วแบบรู้สึกชอบเลยนะคะ จะเป็นสีออกม่วงๆตุ่นๆนะคะ เดี๋ยวสวอตให้ดูกันนะ นี่นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ สีมันก็จะแบบมีความม่วงๆตุ่นๆที่แบบ กำลังดีนะคะ ชอบเลยนะคะ สีนี้นะคะ เอามาแต่งเป็นวันไหนอยากได้ตาสีม่วงเอาสีนี้มาแต่งนะคะ อ่ะ ว่าแล้วเดี๋ยว วันนี้เราทาสีเงินนะคะ เดี๋ยวมาใส่สีม่วงให้เพื่อนๆดูกันว่าทาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเติมให้ดูข้างหนึ่งนะ อันนี้นะคะ สีม่วงที่เราชอบของ palette นี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะชอบเอามาเติมตรงหางนะคะ ให้มันมีความแบบอมม่วงๆนิดนึงรู้สึกว่าสีม่วงมันเป็นสีที่แบบว่าดูมีอะไรดูแบบว่าไม่ค่อยเหมือนใครดีนะคะ มันก็จะแบบไม่ได้ม่วงแบบกระตกกระตากนะคะ เป็นม่วงตุ่นๆนะคะ อันนี้นะ เห็นไหมคะ ทาแล้วก็จะแบบว่ามีความแบบม่วงขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้คือถ้าขาวก็คือจะทาสวยเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนสีผิวมันจะคล้ำนิดนึงนะคะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทาไปมันก็จะดูแบบว่าอมเทาๆอยู่ดีนะคะ แต่ก็ชอบนะคะ มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วนะคะ เพื่อนๆตื่นเต้นมากเลย จะเป็นอะไรนะ ทะเนนจะเป็นอันนี้เลยของ Too Faced เข้ารอบมาอีกแล้วนะคะ นี่จะเป็นรุ่น Too Faced Natural นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความชอบว่าชอบแค่ไหนกันเลยนะคะ อันนี้คือจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่อันนี้คือไปรื้อมาเจอมา4 palette นะคะ จริงๆจำได้ว่าซื้อเยอะกว่านี้แล้วก็ทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้จะมีตั้งแต่รุ่นเก่าของเขาเลยนะ รุ่นเก่าจะเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าปรับ packaging ใหม่นะคะ มาเป็นอันนี้นะคะปึ๊บแต่ว่าสีมันก็ยังจะเป็นโทนเดิมอยู่ นะคะ
Few inches later.
มีเยอะมากรุ่นนี้นะคะ
A few moments later.
บ่งบอกถึงว่า ดีค่ะ มันใช้ดีมากเลยนะคะ คือมันทาง่ายนะคะ ทาง่ายแต่งแบบ natural everyday look นะคะ แต่งแบบไม่ต้องคิดอะไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนว่ามันจะเป็นสีประมาณยังไง คือข้างในนะคะที่เราใช้หมดมันก็จะแบบว่าเป็นสีเดิมๆแล้วมันก็จะเหลือแบบเป็นสีเดิมๆนะคะ อันนี้คือแบบว่าพอกลับมาดูแล้วก็งงนิดนึงว่าทำไมถึงได้ซื้อซ้ำกันเยอะขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็อันนี้นะคะ มันก็จะเหลือแบบแต่สีเข้มๆเดิมๆแต่ก็ยังซื้อมันซ้ำเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ หายไป ที่หายไปนะคะอันนี้4อันที่เจอมานะคะ ซึ่งจริงมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าหาไม่เจอนะคะ ต่อไปค่ะอันดับ4นะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือ Kiko Milano นะคะ เป็น single Eye Shadow นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีทองแบบนี้ อันนี้เราก็ใช้ไปหมดแล้วนะคะ มันจะเหลือก้นๆที่มันแตกไปนะคะ จะเป็นสีโทน neutral ออกเนื้อๆนะคะ เอามาทาตรงที่เปลือกตานะคะ ก็จะให้ตาที่แบบว่าสีธรรมชาติอะค่ะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวสวอตให้ดูกัน สวอตให้ดูกันนะคะที่มือนะคะ นี่เป็นไง เป็น Eye Shadow นะคะที่ราคารับได้เลยนะคะ อันนี้ประมาณ300นะคะ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าตอนแรกค่ะอยากได้ของ Tom Ford แล้วไปลองของ Tom Ford มา แต่ว่าไม่มีเงินซื้อนะคะ เพราะมันแพงเกินไป อันนี้ก็ประมาณ 2-3 พันนะคะ ก็ลองไปเรื่อยๆนะคะ ไป เดินเข้าเคาน์เตอร์ Kiko Milano ไปเจอนี้นะคะ แล้วพอมาลองนะคะ แล้วไปเทียบกับสีของ Tom Ford ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันแบบแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ ก็เลย ตามมาเลยค่ะในราคา 300 บาทนะคะ ก็เป็นสีที่แบบใช้คุ้มเลยค่ะอันนี้นะคะ ก็ จัดให้มันอยู่ในอันดับที่ 4 ของ palette ที่เราชอบนะคะ อันดับที่ 3 กันแล้วนะคะ อันนี้จะได้เข้ารอบ 3 อันดับแรกนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง นั่นๆตื่นเต้นมากเลยนะคะ อันดับ 2กับ3นี้มันจะมีความลังเลนิดนึงนะคะ ว่าจะให้อะไร ดีนะ ก็ชอบทั้งสองอันเลยนะคะ ก็ ตื่นค่ะ อันดับ 3 นะคะ จะเป็น ของ Chocolate Bar Palette นะคะอันนี้เราจะมี 2 อันนะคะ ก็คือใช้หมดไปแล้วก็ยังซื้อซ้ำอีกนะคะ ก็คือ ชอบนะคะ ก็เลยซื้อซ้ำนะคะ มันเป็น palette ที่ทาแล้วแบบดูแบบดูสวยนะคะ ดูสวยดูแพงนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเราให้อันดับ 3 เพราะว่าอันนี้มันจะมีสีที่ใช้ยากค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ที่เราใช้ไม่ได้ ซื้อมาก็จะเหลือเว้นว่างไว้นะคะ ที่ใช้ไม่ได้ก็จะเป็นสีแบบเดิมๆนะคะ ที่มันจะเข้มๆอะไรเงี้ยที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เลย จัดให้อยู่อันดับที่ 3 นะคะ มาที่อันดับที่ 2 กันแล้วนะคะท่านนี้จะเป็น Tarte นะคะอันนี้ถือว่าคุ้มมาก คือเราจะให้คะแนนความคุ้มของมันนะคะ เพราะว่าอันนี้ราคาประมาณ 1,500 1,600นะคะ แต่ Eye Shadow ที่เขาให้มาคือเยอะมาก คือใช้คุ้มมาก อันนี้เอามาทำเป็น blush on ได้ แล้วก็นี้ทำ contour ได้นะคะ แล้วก็สีที่ใช้หมดไปนะคะ อันนี้นะ ก็คือแบบเป็น palette โทน neutral neutral ที่ไม่กระโตกกระตากนะคะ ใช้ง่ายใช้ได้ทุกวัน everyday look นะคะนี่ มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วจะเป็นอะไรไปไม่ได้ อันนี้คือชนะขาดลอยให้อันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะคะ สำหรับราคานะคะก็คือถ้าเทียบกับประสิทธิภาพของตัวนี้แล้วนะคะ ถือว่าไม่แพงเลยค่ะ ก็คืออยากซื้อซ้ำแล้ว แต่ว่าด้วยความอยากลองอันใหม่ก็เลยยังไม่ได้ซื้อซ้ำนะคะ ก็เลยมีแค่อันเดียวแต่อยากได้มาหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจแล้วซื้ออันอื่น มันก็ยังไม่ถูกใจเท่าอันนี้นะคะ อันนี้รู้สึกถูกใจที่สุดนะคะ จะต้องมีโอกาสได้ซื้ออีกแน่นอน ต้องซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นของเจเนนอันนี้ก็คือเราพูดถึงบ่อยมากนะคะ เป็นของ Natasha Denona นะคะ รุ่น Glam Palette นะคะ คือเป็นสีที่แบบโอ้เป็นเนื้อ Eye Shadow เนื้อสัมผัสที่แบบตอบโจทย์เรามากเลยนะคะ คือทาแล้วทายังไงก็สวยนะคะ คือทาแบบง่ายๆเลยแต่สวยนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นสีที่ทายากสีเทาอะไรแบบนี้ คือมาทาแล้วรอดหมดนะคะอันนี้นะคะ นี่ข้างในนะคะอันนี้ก็คือสีที่หมดไปแล้วคือชอบมากสีที่ยังเหลืออยู่ก็ยังชอบอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้ใช้บ้างแต่ได้ใช้ไม่เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเก็บเงินได้ก็เดี๋ยวจะต้องมีไปซื้ออีกแน่นอนนะคะ อันนี้นะสวอสีที่เหลือให้ดูกัน นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า ซื้อมาใหม่เดี๋ยวจะมาทำสวอตให้เพื่อนๆดูนะตอนที่ซื้อก็ใช้ไปหมดแล้วยังไม่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูครบทุกสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีที่เหลืออยู่นะคะและสีชมพูอันนี้นะคะ เดี๋ยว มาสวอตกันนะคะสวอต นี่ นี่ เนื้อมันก็จะแบบมีความวิบวับที่กำลังดีกำลังสวยนะคะ เลยค่ะทาแล้วมันจะแบบโอ้ สวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ถึงหน้าไม่สวยทาตัวนี้ไงก็คือตาสวยเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูสีน้ำตาลเข้มของเขาอันนี้กันนะคะ ความ glitter มันเป็นความ glitter ที่แบบ ความ glitter ที่กำลังพอดีมากเลยนะคะอันนี้นะคะ เป็น glitter ที่สวยมากเลยของ Natasha Denona ชนะขาดลอยเลย แล้วความ fallout ก็คือ น้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็ใช้ได้นานนะคะ แล้วสีที่เขาให้มาก็มันจะเป็นสีแบบคล้ายๆกันนะคะ แต่เราไม่ซีเรียสเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะชอบใช้สีประมาณอย่างนี้อยู่แล้วนะคะอันนี้ ก็หมดไปแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูสีทั้งหมดของมันมากเลยไว้ ซื้อตลับใหม่เดี๋ยวจะมาทำสวอต ของรุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามันดีมากเลยนะคะ จัดเป็นอันดับหนึ่งของ Eye Shadow Palette ที่เราชอบมากที่สุดกันไปเลยนะคะ Natasha Denona นะคะ ใช้ดีมากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Eye Shadow ทั้งหมดนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราใช้และชอบนะคะ 10 อันดับแรกนะคะก็หวังว่าจะคลิปของเราจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ สามารถใช้ในการตัดสินใจพิจารณาในการซื้อ palette สำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากได้ palette Eye Shadow นะคะ ที่ใช้ได้จริงทาแล้วสวยแล้วปังนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Ammie Sipo ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ